แฟนๆ ก็แห่เป็นห่วงกันนะคะ หลังจากที่คุณหนึ่ง มาฬิศเนี่ยเป็นอดีตพระเอกชื่อดังค่ะ เจ้าพ่อละครพื้นบ้านที่โด่งดังในสมัยก่อน มีการเช็คอิน ภาพของตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ขณะกำลังรักษาตัวพร้อมกับโพสต์เล่าใน อินสตาแกรม ว่าหลังจากทำ Sleep Test แล้วสรุปว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นตามคาดจริงๆ ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่บริการดีมาก สามารถให้ข้อมูลที่เราสงสัยได้อย่างชัดเจน ช่วยให้คลายกังวลไปได้เยอะ ทำให้ประสบการณ์ Sleep Test ครั้งนี้ผ่านไปได้แบบสะดวกสบายอย่างง่ายดายราบรื่น ราวกับไม่ได้ไปเข้าโรงพยาบาลยังไงอย่างนั้น ใครอยากจะตรวจเช็คการนอนกรนที่อาจเป็นปัญหาสุขภาพร้ายแรงถึงชีวิตได้ ก็สามารถติดต่อไปได้นะครับ หลังจากที่มีการแชร์โพสต์ไปนะคะ แฟนๆและเพื่อนร่วมวงการต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้กำลังใจ รวมถึงขอให้คุณหนึ่งเนี่ยหายจากอาการป่วยนี้เร็วๆค่ะ
ทุกคนนะครับที่ติดตามเราที่ Entertainment Day นะฮะผ่านช่อง True Insight ครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีช่องทาง YouTube ด้วย ก็มีวิดีโอต่างๆเนี่ยอีกมากมายให้ได้อัปเดตกันที่ True Insight ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดกันครับ